นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆัง สรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธัง สรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณัง คัจฉามิตติยัมปิสังฆัง สรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทัง สมาธิยามิ อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทัง สมาธิยามิ กาเมสุมิชฌาจารา เวระมณีสิกขาปะทัง สมาธิยามิ มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทัง สมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌะปมา ทฐานา เวระมณีสิกขาปะทัง สมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเรนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติ ตัสมาสีรังวิโสทะเย นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ จิตเต อสังกิริเท สุขติปฏิกังขาติอิ ณ บัดนี้อาตมภาพ จะได้รับประทานแสดงพระธรรมเทศนา พรรณนาเรื่องจิตตคถา <coughs> เพื่อฉลองศรัทธา เพื่อประคับประคองฉลองศรัทธา ประดับปัญญาบารมี เพิ่มพูนกุศลบุญญาราศี ของท่านทานบดี ผู้มาขวนขวายในการฟังธรรม ณ ที่ประชุมแห่งนี้ ให้เป็นการสมควรแก่เวลาสืบต่อไป อันว่าสุคติเป็นมีอยู่สองทาง คือ ทุคติหนึ่ง ทางในทางที่ไม่ดี สุคติหนึ่ง ในทางที่ดี สุคติ แต่ในวันนี้อาตมาภาพขออธิบายเพียงแต่สุคติ เท่านั้น เพื่อเป็นการประหยัดเวลาของญาติโยมทั้งหลาย สุคตินั้นถ้าท่านสาธุชน รู้ถึงความมีความสุข ก็ควรจะรับฟังไว้ว่า สุคตินั้น มีความเป็น อยู่ที่ดี คือมีโลกสวรรค์อยู่เบื้องหน้าเบื้องหน้า เพราะฉะนั้นจึงขอชวนญาติโยมทั้งหลายให้มารักษาศีลห้า เพื่อไปสู่สุคติกัน ศีลห้านั้นประกอบด้วยการไม่ฆ่าสัตว์หนึ่ง การไม่ลักทรัพย์หนึ่ง การไม่ ผิดประพฤติผิดในกามหนึ่ง การไม่พูดเท็จหนึ่ง การไม่ดื่มสุราเมรัยหนึ่ง การไม่ฆ่าสัตว์นั้นเพื่อรักษาอายุของโยมทั้งหลายให้ยืนยาวนาน การไม่ลักทรัพย์นั้นเพื่อรักษาทรัพย์ของโยมเอง เพราะโยมก็ต้องหวงแหนทรัพย์ของตนเป็นธรรมดา ส่วนการประพฤติผิดในกามนั้นไม่ประพฤติผิดในกามนั้น เพราะว่าโยมต้องรักครอบครัวของโยม ส่วนการไม่พูดเท็จนั้นคือการรักษาสังคมรอบข้าง ส่วนการดื่มไม่ดื่มสุราเมรัยเพื่อการรักษาสุขภาพที่ดี ดังนั้น อาตมาภาพขอยกเอา นิทานเรื่องหนึ่ง ชื่อว่า นางเทพธิดาข้าวตอก เพื่อมาขยายก็อธิบายความว่า พระเถระมหากัสสปะ เข้าสมาบัติ นิโรธสมาบัติภายในถ้ำเจ็ดวัน แล้วจึงออกจากสมาบัตินั้น พิจารณาอยู่อยู่ว่า มีใครจะเข้าข่ายของ ท่านบ้าง เมื่อท่านตรวจดูแล้ว จึงพบว่ามีสาวชาวนาคนหนึ่ง ทำนาอยู่ ท่านจึงพิจารณาอีกว่าจะมีศรัทธาหรือไม่ เมื่อทราบว่ามีศรัทธา ท่านจึงครองจีวรและถือบาตรไป เดินไปหานางนั้น เมื่อนางเห็นเข้าจึงพูดว่าหยุดก่อนเจ้าข้าดิฉันจะถวายข้าวตอก ดังนั้นแล้วจึงเดินเข้าไปหาท่านพระเถระนั้น แล้วเกี่ยข้าวตอกลงในบาตร แล้วตั้งอธิษฐานว่าขอให้ดิฉันเห็นธรรมในท่าน ของท่านที่ท่านเห็นแล้ว ดังนี้ แล้วจึงเดินทางกลับบ้าน ในระหว่างทางนั้นมีงูพิษตัวหนึ่งนอนขดอยู่ นางไม่เห็นจึงเหยียบเข้า งูพิษนั้นจึงขบ กัดนาง เมื่อนางไปถึงบ้านแล้วนึกถึงแต่บุญที่ทำอยู่ เมื่อสิ้นใจตายลง จึงไปบังเกิดในสวรรค์โลกคติ โลกในโลกสวรรค์นั้น ท่านทุส <coughs> ท่านสาธุชนทั้งหลายเห็นไหมว่าการทำบุญเพียงเล็กน้อยคือการรักษาศีลนั้นการถวายทานเป็น เพื่อตั้งใจให้ได้บุญที่พระเถระท่านเห็นแล้วนั้น นางจึงไปบังเกิดในสวรรค์ สาธุชนทั้งหลายเห็นไหมว่า โลก ของสุคตินั้นมีความเป็น ไปได้มากกว่าการทำชั่วเพราะการทำชั่ว เป็นทางไม่ดี เพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายพึงรักษาศีลห้าให้เป็นปกติเพราะการรักษาศีลห้าคือการรักษากาย วาจาใจ ให้เป็นปกติเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นและเป็นสุขขึ้น ปริยุ เทศนาวสานเนในการเป็นที่สุดลงแห่งพระธรรมเทศนา อาตมาภาพขออ้างอิงเอาคุณพระศรีพระรัตนตรัยคือคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ จงปกป้องคุ้มครองให้ญาติโยมทั้งหลายมีอายุวรรณะสุขะภระปฏิภาณธนสารสมบัติคุณสารสมบัติ เป็นนิจเถอะนิจเป็นนิจ รับประทานแสดงพระธรรมเทศนาก็พอสมควรแก่เวลาจึงขอสมมุติยุติลงแต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้